สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นช่วงว่างนะครับผมก็รอไปรับเวรต่อจากเพื่อนนะครับผม ระหว่างที่รอก็มาผูกเปลผ่อนคลายนะครับผม นั่งผ่อนคลายอยู่ ระหว่างที่ผ่อนคลายก็มีเด็กๆนะครับผม นู่นครับผม เด็กๆนู่น มานอนนะครับผม เข้าเวร มาช่วยเข้าเวรเป็นเพื่อนนะครับผม ทั้งกลางคืนและกลางวันเลย ตอนกลางคืนไปเข้าเวรก็ เขาก็ไม่ได้พักนะครับผมเขาก็ไปช่วยเข้าเวรแบบนี้แหละไปนอนอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้หลับนะครับผมนี่ หูเขาก็ยังฟังอยู่นะครับ นะเห็นไหม อันนั้นก็น้องวัวชนนะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยหนูอาน ส่วนตัวนี้ นะตัวนั้นหนูแผงครับ ส่วนตัวนู้นที่นอนซบท้องหนูแผงอยู่ ก็คือ หนูเล็กครับ ตัวนี้ก็คือ นี่ตัวสีขาวนี่ อันนี้ก็คือ แม่โบบานนะครับผม แบบนี้นะครับผมนี่ เวลาผ่อนคลาย ก็มาผูกเปล พักผ่อนนะครับ เด็กๆก็จะตามมาด้วยตลอดเลย นี่ กลางคืนก็ไปช่วยเข้าเวรทั้งคืนนะครับผม แบบนี้แหละ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนกัน เห็นไหม มีความสุขมากเลยครับผม นี่มานอนเฝ้าเต็มเลย เห็นครับผมแม่บัวบาน เป็นพี่ใหญ่เขานะเวลามีคนมา เมื่อกี้ก็ น้องเขาเดินเข้ามานะครับผมก็ตกใจผิดกลิ่นเขาก็เห่าเลย แบบนี้แหละ ถ้ามีใครมาใกล้ๆแปลกๆนี่ ตัวหนึ่งเห่าอีกตัวก็จะตามนะครับ นี่ก็หลับต่อยแล้ว มานอนเฝ้าแบบนี้นะครับผมเนี่ย นะ ได้ยินเสียงคนเดินหรือเสียงอะไรปุ๊บนี่จะเห่าทันทีเลย ไปไหนมาไหนก็จะตามแบบนี้แหละ นอกจากว่าไม่ให้ไปนะครับผมห้ามไว้ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่เขาก็จะมาด้วยนะครับผม ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยไม่ได้นะครับผม เห่าเลยจะตื่นเลย ยิ่งมีคนแปลกๆเข้ามานี่โดดออกไปเลยนะครับผมนี่ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับกินข้าวอิ่มแล้วก็นอนกัน บางตัวก็หยอกกัน ได้ยินอะไรหน่อยก็ไม่ได้นะครับผม หูตั้ง สังเกตการณ์นะครับว่ามีอะไรแปลกหรือเปล่า